เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็นรถบ้านครับเดิมๆทุกจุดเลย เครื่องดีเกียร์ดี เป็นเกียร์ธรรมดาครับเข้าดีเข้านิ่มทุกเกียร์รถบ้านซื้อกับเจ้าของได้เลยครับ กับราคาเพียง 38,000 บาทเอาไปใช้ต่อได้เลยรถเดิมๆห้องเครื่องสะอาดนะครับ เนี่ยบอดี้ดีสีสวย ภาษี 68 นู่นเลยครับ ยาวๆยันปีหน้า พิกัดดูรถอยู่โคราชครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คันนี้เปิดราคามาแค่ 38,000 บาทไปขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ